ไป
สวัสดีนะคะวันนี้เราอยู่กับ PAH POP Channel นะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ ครับ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำตัวกันครับ เริ่มจากดินสอครับ
น้องดินสออายุ
สอ ห้าขวบครับ วันนี้น้องดินสอจะมากระโดดบนเซิร์ฟให้ดูครับ
อ่าครั้งต่อไปฮะ
สวัสดีครับ ผมชื่อคุณน้องอาชิครับ วันนี้ผมจะมายกล้อเซิร์ฟให้ดูครับ
สวัสดีนะคะวันผมชื่อน้องไนท์นะครับ จะมาเล่นเซิร์ฟให้ดูนะครับ
โอเค เดี๋ยวพวกเราจะเล่นเซิร์ฟกันให้ดูนะครับ อ่า เตรียมตัวได้เลย
ไป เล่นเล่นเร็ว ปวดแขน
อ่านะครับ ไม่ต้อง
หนึ่งสอง
ไม่ต้องรีบนะครับ อ่าลุย
กระโดดเลยนะเจ๊
อาชิ
กลับไปก่อน
ดินสอ
สวัสดีครับผมนาย
<laughs> วู้ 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 มาไหนมาแล้วไหนมาแล้ว ไหนมาแล้วไหนผิวมากผิวมากเลยไหนโอ้ พี่สอมาแล้วไหนพี่สอกระโดดครับกระโดด กระโดดครับมา มาแล้วพี่ไหนมาแล้วพี่สอก็มาแล้ว นี่พ่อแม่ก็เฝ้ากันอยู่ตรงนี้นะครับ พ่อแม่คอยดูแลความปลอดภัยอยู่นะครับ
ลูกเล่นเซิร์ฟครับพ่อเล่นเซิร์ฟครับเล่นเซิร์ฟครับ พ่อเล่น
พ่อแม่ ดูแลความปลอดภัยอยู่ครับ อันนี้ชื่อ ลุงเอก อันนี้คือ ป้าตุ๊ด อันนี้ป้าอีทนะครับ อันนี้ลุงแมนนะครับลุงแมน ลุงแมนแค้นไม่จำนะครับ
เดี๋ยวหลังจากลูกเล่นเสร็จแล้วพ่อพ่อพ่อทำอะไรครับ
ฮะ
พ่อพ่อทำอะไรต่อครับ
อาบน้ำนอนครับอาบน้ำ
อาบน้ำนอนนะครับโอเคครับ
นึกว่าจะนัดกันไปโยกเซิร์ฟ
ไงน้องไหนเอาหลังอะเอาเท้าไปข้างหลังหน่อยเหมือนชี้นี่เลยมันจะมันจะบังคับง่ายหน่อยเวลาเลี้ยวอะ